เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงทางมายังช่องนี้ทุกคนด้วยนะครับ Record of Ragnarok มหาศึกคนชนเทพตอนที่ 7 มาแล้วครับ ไฟล์หมายเลขที่0เยอะๆแล้วก็1ก็ไฟล์ที่ 1 นั่นแหละโทณสนามประลองวันฮาร่า วู้ฮู้ นี่นะมันสุดยอดไปเลยนานแล้วสินะที่จะได้เจออะไรที่ทำให้เครื่องร้อนแบบนี้นะพระศิวะที่กำลังตื่นเต้นคู่แรกเทพเจ้าเป็นฝ่ายชนะและออกนำไปก่อน1คะแนนนั่นคือชัยชนะของเทพเจ้าธอร์ และแล้วมนุษยชาติก็ได้เข้าใกล้จุดจบไปอีกหนึ่งก้าวตัดไปที่ฝั่งของมนุษย์จากไปด้วยรอยยิ้มอย่างนั้นเหรอสมกับเป็นเจ้านั่นเหลือเกิน นั่นสินะถือว่าเป็นจุดจบที่ดีเล่าปีและเตียวหุยทางด้านของกวนอูอันตัวข้านะขอดื่มให้แก่ลิโป้ เห็นไหมล่ะเจ้าพวกมนุษย์แกคิดว่านรกของแกจะสู้กับเทพเจ้าได้อย่างนั้นเหรอนี่นะเขาเรียกว่าความห่างชั้นเว้ยอย่าฝันกลางวันไปหน่อยเลย ก้มลงแล้วก็สวดอ้อนวอนซะสิ
บักปอบมึงเอ้ย
เสียงแบบนั้นมันอะไรกันคำพูดของพวกเขาไม่ต่างอะไรกับทารกจกขี้เล่นไม่สมกับการเป็นเทพเอาซะเลย ท่านพี่บุญฮิว ธอที่เพิ่งได้รับชัยชนะมากลับมีทีท่าที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เอ๋เซ็กเทาข้านะเข้าใจความรู้สึกเจ้าดีทั้งโลกมนุษย์หรือโลกสวรรค์หากไม่มีนายท่านอยู่แล้วล่ะก็มันก็ไม่มีค่าอะไรสำหรับพวกเรา ทุกคนพวกเราเนะจะตามนายท่านไป ช้าก่อนพวกเรามาแล้วนายท่าน บรรดาเหล่าทหารของลิโป้แห่กันลงมาที่ลานประลอง พวกเราคือกองทหารของลิโป้ไม่ว่านายท่านจะอยู่ไหนเราจะขอตามนายท่านไป การประลองมันจบแล้วพวกเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ลงมาที่นี่มันผิดกติกานะโว้ยเจ้าพวกบ้า บรรดาเหล่าทหารของลิโป้มุ่งหน้าเข้ามาหาเทพเจ้าธอร์ เตรียมตัวเตรียมใจซะพวกเราบุก เดี๋ยวก่อนสิคะท่านพี่บุญฮิวเอ๊ะเสียงอะไรน่ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับลิโป้และท่านพี่แลนกริสหลังจากนี้ล่ะคะแกรอาหลังจากนี้น่ะ ศึกนี้ เป็นการต่อสู้ของวิญญาณถ้าวิญญาณถูกทำลายแล้วก็ไม่สามารถกลับไปเกิดใหม่ได้อีกพวกเขากลายเป็นเถ้าธุลีและได้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้ไปแล้วยังไงล่ะ นิฟฮามน่ะ มันไม่มีที่พวกเขาไปอีกแล้วนิฟฮามคือนรกตามความเชื่อของนอส แล้วทำไมท่านพี่ถึงยังยืนนิ่งเฉยอยู่ได้ล่ะ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเหรอคะ พวกเราจะไม่ได้เจอกับท่านพี่แลนกริสอีกแล้วนะ เราจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มแบบนั้นอีกแล้ว นี่เจ้าคิดว่าจะมีทางอื่นที่ฆ่าเจ้าพวกนั้นได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ ทำไมเราถึงต้องทำกันขนาดนี้ล่ะคะ ก็มันเป็นชะตากรรมของมวลมนุษย์ยังไงล่ะ ศึกแรกน่ะได้จบลงไปแล้ว หน้าที่ของพวกเราคือค้นหาตัวแทนคนต่อไป แต่ว่าแม้แต่ลิโป้เองก็ยังแพ้นะคะ ท่านพี่ ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องเป็นเขาคนนี้แล้วล่ะ ในบรรดามนุษย์ทั้งหมดแล้วเขาผู้นี้นี่แหละ ที่เทพชิงชังมากที่สุด เราจะฝากความหวังไว้กับชายผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งมากที่สุด ฮะ ฝ่ายหมายเลขหนึ่ง ถึงแม้ว่าสนามประลองจากศึกแรกนั้นจะพังเละเทะไม่เป็นท่า แต่ทว่าด้วยพลังของเหล่าทวยเทพแล้วสนามก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง
เอาละทุกๆท่าน พร้อมสำหรับการแข่งขันคู่ที่สองกันหรือยัง เปิดฉากด้วยตัวแทนของฝั่งมนุษย์ เขาคือความหวังของมนุษย์ทั้งมวล ใครจะไปคิดกันล่ะ ว่าทวยเทพได้ให้พรแก่เขาจงแข็งแรงและขยายเผ่าพันธุ์จนครองโลกทั้งใบไปซะปกครองเหนือเหล่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใครจะไปคิดกันล่ะว่าวันนี้จะมาถึง จะลุกขึ้นมาต่อต้านเทพเจ้าผู้ที่สรรสร้างเขาขึ้นมา ผู้ที่เป็นดังความหมายทุกอย่างของมวลมนุษย์ บุรุษเหนือบุรุษชายเหนือชายที่ไม่ใช่ยอดชาย หรือว่าเขาผู้นั้นก็คือ สิ่งเดียวที่เขาเชื่อมั่น กำปั้นทั้งสองข้างของเขายังไงล่ะเขาคือสุดยอดแห่งการเอาตัวรอดและผู้เป็นสุดยอดแห่งการต่อสู้ด้วยมือเปล่า เขาเป็นผู้มอบชีวิต และเป็นผู้ก่อกำเนิดแห่งบาปชายผู้เป็นที่ชิงชังแก่เหล่าทวยเทพหากผู้ที่จะต่อกรกับทวยเทพได้แล้วล่ะก็จะเป็นใครไปไม่ได้คงมีแต่เขาเท่านั้นผู้เป็นบิดาแห่งมนุษย์ทั้งมวลนามของเขาก็คือ อดัมยังไงล่ะ
ตัวแทนคนที่สองของมนุษยชาติก็คืออดัม แล้วเจอกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดี